เรามาฟังกันต่อเลยนะคะ ดี แล้วทำไมพวกเขาถึงบอกให้คุณมายังโลกล่ะคะ ถ้าคุณไม่อยากมา P ไม่เลย ฉันไม่อยากมาเลย เพราะว่าฉันรู้แล้ว ว่าฉันจะต้องมาอยู่ในที่ที่มีระดับพลังงานที่หนาแน่นทึบตันของโลกใบนี้ ฉันรู้สึกว่าที่นี่มันหนาแน่นและหนักมากๆเลย และเมื่อฉันเคลื่อนไปรอบๆภายในร่างกายของฉันแล้ว ฉันก็จะรู้สึกว่ามันหนักมากๆเลย และอีกอย่างชั้นบรรยากาศของดาวของเราก็ไม่เป็นอย่างนี้ด้วย ซึ่งฉันไม่ชอบชั้นบรรยากาศของที่นี่เลย และบางครั้งชาวโลกก็ชั่วร้ายเหลือเกิน ซึ่งต่างจากผู้คนบนดวงดาวของฉันที่ไม่มีใครชั่วร้ายเลย ดี แล้วทำไมคุณถึงต้องมาที่นี่ล่ะคะ P พวกเขาต้องการให้ฉันมาที่นี่เพื่อมาช่วยทำให้ดาวเคราะห์โลกดวงนี้เปลี่ยนแปลงไป และพวกเขาได้ใส่อุปกรณ์เหล่านี้เข้ามาในร่างกายของฉันไว้ เพื่อที่ฉันจะได้ทำภารกิจของฉันได้ พวกเขาต้องการให้ใครสักคนลงมาเกิดที่นี่ เพื่อมาส่งผลกระทบต่อชีวิตของชาวโลกธรรมดาธรรมดา เพราะว่าถ้าพวกเราลงมาเกิดในตำแหน่งที่พิเศษอะไรสักอย่างแล้วก็ เช่น มาเกิดเป็นประธานาธิบดีของสหรัฐอเมริกาเป็นต้น พลังงานในร่างกายของฉันก็จะไม่สามารถส่งผลกระทบต่อผู้คนจำนวนมากมายอย่างที่ฉันกำลังทำอยู่นี้ได้ เพราะว่าพลังงานในร่างกายของประธานาธิบดีของสหรัฐอเมริกานั้น ก็แค่สามารถส่งผลกระทบต่อผู้คนจำนวนน้อยนิดได้เท่านั้นเอง เพราะว่ามีชาวโลกแค่หยิบมือเดียวเท่านั้นที่อยู่รอบๆตัวประธานาธิบดี แต่ว่าพลังงานของฉันในตอนนี้กำลังส่งผลกระทบต่อชาวโลกธรรมดาธรรมดาจำนวนมากมายอยู่ ดี เพราะว่าประธานาธิบดีจะแบ่งแยกจากคนธรรมดาสามัญใช่ไหมคะ P ใช่แล้วค่ะ พวกเขาต้องการให้พลังงานของฉันไปส่งผลกระทบต่อสามัญชนธรรมดาธรรมดา และนั่นแหละคือเหตุผลที่พวกเขาต้องใส่อุปกรณ์เหล่านี้เข้ามาในร่างกายของฉันล่ะ เพื่อที่ว่าเมื่อฉันอยู่ใกล้ๆผู้คนเหล่านี้แล้ว ฉันก็จะสามารถเข้าถึงสามัญชนธรรมดาได้ทีละจำนวนมากๆยังไงล่ะ แต่ถึงแม้ว่าฉันจะไม่เคยคิดมาก่อนเลยว่าฉันได้เข้าถึงผู้คนจำนวนมากมายไปเรียบร้อยแล้วก็ตาม ซึ่งนั่นแหละคือสิ่งที่ฉันต้องการที่จะลงมาทำละ ดังนั้นฉันจึงเคยรู้สึกท้อแท้อยู่บ้าง เพราะว่าฉันจะรู้สึกแต่ว่าวันวันหนึ่งฉันก็แค่ทำผมให้กับลูกค้าเพียงไม่กี่คนเท่านั้นเอง หรือแค่ไปซื้อของที่ร้านสะดวกซื้อที่ไหนสักแห่งเท่านั้นเอง หรือแค่ไปทำเรื่องไร้สาระอะไรบางอย่างที่มนุษย์เขาทำกันเท่านั้นเอง และฉันไม่เคยรู้สึกเลยว่าฉันได้ออกไปทำภารกิจที่ฉันต้องการลงมาทำไปเรียบร้อยแล้ว แต่พวกเขาบอกกับฉันว่าไม่เลย มันไม่จริงเลย นั่นเพราะว่าพลังงานที่อยู่ในสนามพลังงานออร่าของฉันได้ทำให้ผู้คนที่ฉันแค่เดินผ่านไปเท่านั้นเอง เกิดการเปลี่ยนแปลงไปเรียบร้อยแล้ว และเมื่อฉันโทรศัพท์กับใครสักคน พลังงานของฉันก็สามารถที่จะไหลไปตามสายโทรศัพท์ หรือไหลไปตามคลื่นโทรศัพท์ได้แล้ว มันไปของมันเอง แล้วผู้คนเหล่านั้นที่ฉันพูดคุยด้วย ก็จะเกิดการเปลี่ยนแปลง พวกเขาไม่เคยบอกกับฉันมาก่อนเลย พวกเขาไม่เคยบอกอะไรกับฉันเลยแม้สักอย่างเดียว เพราะว่าพวกเขาไม่ต้องการให้ฉันรู้ แต่ว่าตอนนี้เมื่อพวกเขาบอกกับฉันแล้ว ฉันจึงดีใจมาก เพราะว่าจริงๆแล้วฉันไม่ต้องการที่จะลงมาเกิดที่นี่เลย เพราะว่ามันรู้สึกแย่มากๆเลย และร่างกายเนื้อของฉันที่อยู่ที่นี่ก็รู้สึกว่ามันจะหนักมากๆด้วย ฉันเกลียดที่จะอยู่ในร่างกายเนื้อหนังนี้จะตายไป เพราะว่ามันหนาแน่นและทึบตันมากๆ ดี แต่ว่าก็มีสตาร์ซีดอีกจำนวนมากมายที่กำลังทำภารกิจเดียวกันนี้อยู่ด้วยใช่ไหมคะ พี ใช่ค่ะ มีอีกหลายพันคนเลยที่นี่ พูดไว้เมื่อปี 2002 นะคะ จากผู้แปล แต่ว่าพวกเขาก็ไม่ได้มาจากดาวของฉันทุกคนหรอกนะคะ เพราะว่าพวกเขามาจากโลกแห่งความเป็นจริงอื่นๆก็มี ซึ่งหมายถึงโลกคู่ขนานอื่นๆก็ได้ โลกในอนาคตก็ได้จากผู้แปลนะคะ และมาจากมิติอื่นๆก็มี เรื่องนี้มันยากที่จะอธิบาย คือมันจะเหมือนกับลิฟต์ขนส่งที่เมื่อคุณขึ้นไปในนั้นแล้ว มันก็จะมีอยู่หลายชั้นและก็มีอยู่หลายระดับด้วย และนั่นแหละคือวิธีที่รูปธรรมชีวิตเหล่านี้อยู่บนดาวเคราะห์โลกดวงนี้ล่ะ มันจะเหมือนกับลิฟต์ คือรูปธรรมชีวิตที่มาจากนอกโลกทั้งหลายที่กำลังอยู่ที่นี่ในตอนนี้ พวกเขาจะมาจากชั้นต่างๆที่ไม่เหมือนกัน และพวกเขาก็กำลังทำภารกิจของตัวเองเพื่อส่งผลกระทบต่อดาวเคราะห์โลกอยู่ในแบบที่เหมาะสมกับระดับชั้นของพลังงานของพวกเขาด้วย มันจะประมาณว่าคนที่อยู่ชั้นที่ 10 ก็จะทำงานของเขาหรือเธอไป แต่ก็ไม่ได้หมายความว่างานที่ว่านั้นจะยิ่งใหญ่กว่า หรือดีกว่าคนที่ทำงานอยู่ที่ชั้นที่ 1 หรอกนะคะ เพราะมันเป็นแค่คนละงานกันเท่านั้นเอง สตาร์ซีดจำนวนหลายพันคนเหล่านี้ถูกส่งมาจากทั่วทั้งเอกภพแห่งนี้ เพื่อมาช่วยดาวเคราะห์โลกดวงนี้ เพราะว่าพวกเขารู้ว่าดาวเคราะห์โลกดวงนี้กำลังจะตายแล้ว เพราะว่าโครงสร้างทางพันธุกรรมของมนุษย์โลกได้ถูกเปลี่ยนแปลงไปแล้วทั้งดุ้นเลย และแผนการทดลองของพวกเขาทั้งชุดนี้ ก็ส่อแววว่าจะกำลังล้มเหลวลงแบบไม่เป็นท่าซะด้วย เพราะว่าวันสิ้นโลก ตรงนี้หมายถึงเดิมที DNA ของมนุษย์ได้ถูกออกแบบมาให้มีความสมบูรณ์แบบมากกว่านี้ แต่พอระยะเวลาผ่านไปก็มีเหตุให้ DNA ของมนุษย์เปลี่ยนแปลงไปในทางที่ไม่ดี เพราะว่ามีรูปธรรมชีวิตฝ่ายมืดบางกลุ่มมาแทรกแซงวิวัฒนาการของมนุษย์ และดังนั้นจิตใจของมนุษย์เลยค่อยๆตกต่ำลงมาเรื่อยๆ จนเกือบจะถึงวันสิ้นโลกไปแล้วจริงๆ เพราะว่ามนุษย์จะเข่นฆ่ากันเอง จะเกิดสงครามโลกครั้งที่ 3 ขึ้น และเกิดภัยพิบัติครั้งใหญ่ขึ้นมาจริงๆ ตามที่แทบจะทุกศาสนาเคยพยากรณ์เอาไว้ รวมทั้งผู้รู้ทั้งหลายที่อยู่ทั่วทุกมุมโลกด้วย ก็เคยพยากรณ์เอาไว้แบบนี้จริงๆ เพราะว่าไทม์ไลน์เดิมของอนาคตของดาวเคราะห์โลกนั้น เคยมุ่งหน้าสู่เส้นทางแห่งหายนะอันนั้นจริงๆ นั่นคือมุ่งหน้าไปสู่วันสิ้นโลก ดังนั้นถ้าไม่มีการยื่นมือเข้ามาให้ความช่วยเหลือจากจักรวาลผ่านทางสตาร์ซีดเหล่านี้แล้วล่ะก็ โลกมนุษย์และมวลหมู่มนุษยชาติทั้งมวล ก็คงจะผ่านพ้นหายนะแห่งวันสิ้นโลกนั้นมาไม่ได้เป็นแน่เมื่อปี 2012 ที่ผ่านมานี้ มันเคยมีดาวหลายดวงแล้วในจักรวาลแห่งนี้ และในจักรวาลอื่นๆ และรวมถึงในระบบสุริยะของเราเองด้วย ที่ถึงวันสิ้นโลกไปแล้ว เพราะว่ามนุษย์ที่อยู่บนดาวเคราะห์เหล่านั้น จิตใจตกต่ำจนฆ่าฟันและล้างผลาญกันเอง จนดาวเคราะห์ของพวกเขาเกิดหายนะครั้งใหญ่ จนไม่สามารถใช้ที่เป็นที่อยู่อาศัยได้อีกต่อไป หรือไม่ก็จนดาวเคราะห์เหล่านั้นแตกสลายกลายเป็นเสี่ยงๆไปเลยก็มี ที่เหลือแต่ซากของวงแหวนอุกกาบาตที่เห็นอยู่ในทุกวันนี้จากผู้แปลนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วพวกเราจึงตัดสินใจกันว่าพวกเราจะมาทำสิ่งนี้กัน ว่าพวกเราจะมาเปลี่ยนแปลงมัน และนั่นแหละคือสิ่งที่พวกเรากำลังทำกันอยู่ที่นี่ล่ะ ดี แต่ว่าสำหรับผู้ที่มาจากต่างมิติเหล่านี้แล้ว มันเป็นเรื่องที่ยากมากเลยใช่ไหมคะ เพราะว่าพวกเขาไม่คุ้นเคยกับดาวเคราะห์โลกมาก่อน พี ใช่ค่ะ ฉันไม่ต้องการที่จะมาเลย และโดยเฉพาะผู้ที่เหมือนกับฉันแล้วด้วย มันก็ยิ่งยากขึ้นไปอีก เพราะว่าร่างกายเก่าของพวกเราไม่มีแม้แต่ปากด้วยซ้ำไป และพวกเราก็ไม่มีอวัยวะภายในใดๆ ให้ต้องกังวลอีกด้วย เพราะว่าพวกเราไม่จำเป็นต้องกินอะไร และพวกเราก็สามารถไปได้ทุกที่ที่เราต้องการ แต่ดูฉันตอนนี้สิ ฉันต้องขับรถไปเอง นี่มันไม่ใช่เรื่องโง่ๆหรอกหรือ ที่ฉันจะต้องเดินทางโดยใช้รถยนต์ ดี แต่แพทริเซียก็สามารถที่จะรับรู้ได้ว่ามีใครกำลังสื่อสารทางจิตกับเธอได้อยู่ใช่ไหมคะ พี รูปธรรมชีวิตที่สื่อสารกับเธอมาตั้งแต่ตอนที่เธอยังเป็นเด็ก ก็คือพวกเราเอง เพราะว่าเธอคือสมาชิกคนหนึ่งในครอบครัวของพวกเรา ที่อยู่บนดวงดาวแก๊สที่มีเมืองสวยๆดวงนั้น พวกเราจะเป็นพวกที่มีร่างกายสูงผอมและดวงตากลมโต นั่นแหละคือพวกเราล่ะ และเธอก็คือหนึ่งในพวกเราด้วย ดี แต่คุณบอกว่าข้างในร่างกายของเธอนั้นเป็นเหมือนกับแสงสว่างที่สว่างไสวเรืองรองอยู่ พี ใช่แล้ว ถูกต้องแล้ว ข้างในของพวกเราทุกคนก็คือแสงสว่าง ซึ่งถ้าสิ่งมีชีวิตอื่นสามารถมองเห็นพวกเราแล้วก็ พวกเราก็จะมีรูปร่างผอมสูง ตาโตๆ และมีแสงเรืองรองระยิบระยับ ซึ่งนั่นแหละคือจุดเด่นของพวกเราล่ะ พวกเราได้ก้าวผ่านวิวัฒนาการมายาวนานมากแล้ว แต่ว่าเดิมทีนั้นพวกเราก็ไม่ได้มีรูปร่างหน้าตาแบบนี้หรอกนะคะ เพราะว่าเดิมทีนั้นพวกเราจะมีปากขนาดเล็กๆอยู่อันหนึ่งด้วย และพวกเราก็เคยมีอวัยวะภายในด้วย แต่ว่าเมื่อวิวัฒนาการผ่านไปแล้วหลายล้านปี ร่างกายของพวกเราก็เปลี่ยนไป และดาวเคราะห์ของพวกเราก็เปลี่ยนไปด้วย คือมันจะไม่ใช่ร่างกายและดาวเคราะห์ที่อยู่ในมิติต่างกายภาพอีกต่อไปแล้ว เพราะว่ามันได้เปลี่ยนจากดาวเคราะห์ที่เป็นวัตถุธาตุทางกายภาพ มาเป็นดาวเคราะห์แก๊สแทน เพราะฉะนั้นแล้วมันจึงได้ผ่านวิวัฒนาการทางจิตวิญญาณมาหลายล้านปีแล้ว และในตอนนี้พวกเราก็ได้กลายเป็นรูปธรรมชีวิตที่มีแสงสว่างล้วนๆไปเรียบร้อยแล้ว และดาวเคราะห์ของพวกเราเองก็ด้วย ก็ได้กลายเป็นแสงสว่างไปเรียบร้อยแล้วเหมือนกัน ดี งั้นก็หมายความว่าพวกคุณได้ติดต่อสื่อสารกับแพทริเซียมาตลอดชีวิตของเธอใช่ไหมคะ เพื่อให้เธอไม่รู้สึกโดดเดี่ยว ใช่แล้ว แต่เธอก็ยังมีข้อสงสัยเกี่ยวกับพวกคุณอยู่ว่าพวกคุณเป็นสมาชิกขององค์กรอะไรสักอย่าง หรือสภาอะไรสักอย่างด้วยใช่ไหมคะ พี พวกเราเป็นสมาชิกของสภาแห่งหนึ่งอยู่ ฉันกำลังมองเห็นภาพ ให้ฉันมองภาพให้ดีๆก่อนนะคะ คุณอยากจะให้ฉันเป็นเด็ก3 ขวบอยู่แบบนี้ใช่ไหมคะ ดี พวกเราสามารถที่จะขยับไปข้างหน้าอีกหน่อยก็ได้ ไปตอนที่คุณโตเป็นผู้ใหญ่แล้วนะคะ พี โอเค ดีแล้วค่ะ ฉันจะได้เข้าใจอะไรได้มากขึ้นอีกหน่อยว่าพวกเขาต้องการอะไร ดี งั้นเราย้ายเวลาไปที่ปี 2002 เลยนะคะ เพราะว่าในปี 2002 นี้ เพทริเซียจะสามารถเข้าใจอะไรได้มากขึ้นกว่านี้ และก็สามารถที่จะใช้ศัพท์ได้ดีกว่านี้ด้วย ลองอธิบายสิ่งที่คุณมองเห็นจากมุมมองนี้ดูนะคะ พี สภาที่พวกเราเป็นสมาชิกอยู่นี้ เป็นสภาทางจิตวิญญาณสภาหนึ่ง มันไม่ใช่สภาเพื่อการปกครองอะไรแบบนั้น แต่มันเป็นสภาทางจิตวิญญาณ พวกเราอยู่ภายใต้กฎของผู้เป็นหนึ่งเดียวอยู่ ซึ่งกฎเหล่านี้เป็นกฎที่มาจากพระผู้สร้างหรือ The Source โดยตรงเลย และพวกเราก็เป็นผู้พิทักษ์แสงสว่าง กลุ่มหนึ่งด้วย และพวกเราก็เป็นสภาแห่งความรู้ของผู้เป็นหนึ่งเดียวด้วย ซึ่งนั่นแหละคือเหตุผลที่เพทริเซียต้องมาอยู่ที่นี่ล่ะ ซึ่งเธอจะได้รับข้อมูลข่าวสารโดยตรงจาก The Source เลย และเธอก็จะได้รับข้อมูลข่าวสารโดยตรงจาก The Knowledge of the One ด้วย แล้วพวกเราก็จะส่งผ่านความรู้และข้อมูลข่าวสารนั้นออกไป ข้อมูลข่าวสารเหล่านี้คือคำสอนทางจิตวิญญาณ แต่มันจะเป็นอะไรที่มากกว่าคำสอนธรรมดาธรรมดา เพราะว่ามันคือคำสอนของการกลายไปเป็นอะไรบางอย่าง เพราะว่ามันจะไม่ใช่แค่คำสอนประเภทที่ว่าจะสามารถทำความดีอะไรต่อผู้อื่นได้บ้างอะไรแบบนั้น เพราะว่ามันจะเกี่ยวกับว่าจะสามารถเป็นรูปธรรมชีวิตแห่งแสงสว่างซะเองได้อย่างไรมากกว่า หรือพูดอีกอย่างหนึ่งก็คือ จะสามารถเป็นพระเจ้าได้อย่างไรนั่นเอง นั่นแหละคือเหตุผลที่ว่าทำไมเธอถึงมาอยู่ที่นี่ ซึ่งก็คือเพื่อมาสอนมนุษย์โลกให้กลายไปเป็นพระเจ้านั่นเอง ฉันได้ย้อนกลับไปยังคำถามของเพทริเซียที่ว่า ดี เพทริเซียต้องการที่จะรู้ว่ามีรูปธรรมชีวิตกลุ่มอื่นๆอีกไหมที่ติดต่อสื่อสารกับเธออยู่ หรือว่ามีแต่พวกคุณเท่านั้นคะ พี มีรูปธรรมชีวิตกลุ่มอื่นๆด้วย พวกเขาทำงานภายใต้การกำกับดูแลของพวกเรา และพวกเขาก็ทำการทดลองกับเธอหลายอย่างด้วย เพื่อที่จะดูว่ามนุษย์โลกจะตอบสนองต่อพวกเราอย่างไร แต่ก็ไม่ได้หมายถึงตอบสนองต่อพวกเราเสมอไปหรอกนะ แต่หมายถึงตอบสนองต่อรูปธรรมชีวิตกลุ่มอื่นๆ ที่ช่วยพวกเราทำการทดลองกับเธออยู่นั่นแหละ พวกเรามีพวกเกรตัวเล็กๆด้วย และก็ยังมีพวกสายพันธุ์เลื้อยคลานด้วย และพวกเราก็ยังมีรูปธรรมชีวิตสายพันธุ์อื่นๆ ที่ในสายตาของพวกคุณแล้ว อาจจะดูแปลกประหลาดอย่างมากก็ได้ เช่นพวกที่มีรูปร่างเหมือนลูกบอลหลายๆลูกซ้อนๆกันอยู่ เป็นต้น มันจะดูเหมือนกับว่าเป็นลูกบอล3ลูกที่เดินได้อย่างนั้นแหละ แต่ว่ามันคือสิ่งมีชีวิต นอกจากนี้พวกเราก็ยังมีรูปธรรมชีวิตที่ไม่ปกติธรรมดาอย่างมากอยู่อีกหลายกลุ่ม แต่พวกนี้จะทำงานร่วมกับเธอ เพื่อที่จะดูว่ามนุษย์โลกจะตอบสนองต่อพวกเรา และต่อรูปธรรมชีวิตจากนอกโลกสายพันธุ์อื่นๆอย่างไร เธอเคยเห็นรูปธรรมชีวิตจากนอกโลกสายพันธุ์อื่นๆมาบ้างแล้ว แต่ว่าเธอจำไม่ได้ เพราะว่าพวกเขาอาจจะทำให้เธอตกใจกลัว ดังนั้นพวกเขาเลยน่าจะลบความทรงจำนั้นของเธอทิ้งไปจากผู้แปลนะคะ พวกเราเคยทดลองกับเธอมาแล้ว แต่ผลปรากฏว่าเธอตกใจกลัวมาก คือพวกเราเคยทดลองให้รูปธรรมชีวิตจากนอกโลกสายพันธุ์ต่างๆเหล่านี้เข้ามาหาเธอ และปรากฏตัวสู่โลกทางกายภาพให้เธอเห็น แล้วเธอก็ตกใจกลัวมาก เพราะฉะนั้นแล้วพวกเราจึงรู้เลยว่าถ้ารูปธรรมชีวิตจากนอกโลกเหล่านี้ เอายานอวกาศลงมาจอดในเมืองใหญ่ๆ ที่ไหนสักแห่งหนึ่งของพวกคุณแล้วก็ มนุษย์โลกจะต้องหวาดผวาและตื่นกลัวกันอย่างแน่นอน และอาจจะใช้อาวุธนิวเคลียร์หรือการตอบโต้ที่รุนแรงอะไรบางอย่างมาทำร้ายพวกเราก็เป็นได้ ดี ซึ่งนั่นก็คงไม่เป็นผลดีต่อใครเลยใช่ไหมคะ พี ไม่เลย ไม่เป็นผลดีกับใครเลย เพราะฉะนั้นแล้วพวกเราจึงใช้เธอเป็นตัวทดสอบเรื่องนี้อยู่ยังไงล่ะ และเธอก็รู้เรื่องนี้ด้วย แต่ในความตระหนักรู้อีกระดับหนึ่ง ไม่ใช่ความตระหนักรู้ในยามตื่นตามปกติจากผู้แปลนะคะ ดี ความกลัวคือสิ่งที่อยู่คู่กับมนุษย์โลกอยู่แล้วล่ะค่ะ พี ใช่แล้ว แต่ว่ามนุษย์โลกก็จะต้องรู้จักโตสักที และเรียนรู้ได้แล้วว่ารูปลักษณ์ภายนอกนั้นไม่อาจใช้เพื่อบ่งบอกระดับจิตใจของรูปธรรมชีวิตใดๆได้ เพราะว่าพวกเราคือรูปธรรมชีวิตที่มีวิวัฒนาการทางจิตวิญญาณสูงมากๆแล้ว และพวกเราก็เต็มเปี่ยมไปด้วยความรักและความเอื้ออาทร แต่ชาวโลกเมื่อเห็นพวกเราแล้วกลับรู้สึกหวาดกลัวอย่างมาก ตอนนี้พวกเรากำลังพยายามที่จะทำงานร่วมกับมนุษย์โลกคนอื่นๆอยู่ด้วยนะ เพื่อให้พวกเขาข้ามพ้นความกลัวอันนี้ไปได้ คือพวกเรากำลังพยายามที่จะเข้าไปหามนุษย์โลกคนอื่นๆ ที่เป็นเหมือนกับเพทิเซียอยู่ หมายถึงเป็นสตาร์ซีดเหมือนกันหรือเปล่านะจากผู้แปล แล้วก็ไปปรากฏตัวให้พวกเขามองเห็นได้ ซึ่งบางครั้งพวกเขาก็จำได้ แต่บางครั้งพวกเขาก็จำไม่ได้ เพื่อฝึกให้พวกเขาคุ้นเคยกับรูปลักษณ์ของพวกเรา เพื่อที่ว่าเมื่อใดที่ถึงเวลาที่พวกเราจะต้องมาปรากฏตัวให้เห็นแบบจะๆแบบตัวเป็นๆจริงๆแล้ว พวกเขาจะได้ไม่กลัว ตรงนี้ถ้าใครคิดว่าตัวเองพร้อมแล้วและอยากเจอพวกเขาแบบจะๆและแบบตัวต่อตัวแล้วก็ต้องลองตั้งจิตส่งเจตจำนงไปบอกพวกเขาได้เลยนะครับจากผู้แปล ดี มนุษย์โลกก็มักดูแต่รูปลักษณ์ภายนอกแบบนี้ล่ะค่ะ พีถูกต้องแล้ว แต่พวกเขาก็จะต้องรู้ว่า ซึ่งสักวันหนึ่งพวกเขาก็จะรู้ว่ายังมีด้านจิตวิญญาณให้มองอีกอยู่ และดังนั้นพวกเขาจึงควรที่จะใช้ระดับจิตวิญญาณที่ว่านี้เป็นตัวตัดสินซะมากกว่า เพทริเซียจำเป็นจะต้องเรียนรู้ที่จะติดต่อสื่อสารกับพวกเราแบบตัวเป็นๆให้คุ้นเคย เพราะว่าที่ผ่านมานั้นส่วนใหญ่แล้วพวกเราจะสามารถติดต่อสื่อสารกับเธอได้ผ่านทางกระแสจิตเท่านั้นเอง นั่นแหละคือเหตุผลที่ว่าทำไมเธอถึงไม่เคยมองเห็นพวกเราแบบตัวเป็นๆเลย เพราะว่ามันจะทำให้เธอหวาดกลัวอย่างมาก เธอจะตื่นตระหนกและตกใจกลัวอย่างมาก และเธอก็จะรับไม่ได้ และนั่นแหละคือเหตุผลที่ว่าทำไมพวกเราถึงจำเป็นจะต้องทำการทดลองกับเธอ เพื่อเตรียมความพร้อมให้กับเธอ เพื่อที่ในอนาคตข้างหน้านู่น เธอจะได้สามารถติดต่อสื่อสารกับคนของพวกเราได้แบบตัวเป็นๆ พวกเรามีองค์กรอยู่หลายองค์กร และก็มีรูปธรรมชีวิตสายพันธุ์ต่างๆอยู่หลากหลายสายพันธุ์อีกด้วย แต่ว่าฉันจะไม่เรียกกลุ่มเหล่านี้ว่าองค์กรหรอกนะ เพราะว่ามันเป็นแค่กลุ่มของรูปธรรมชีวิตหลากหลายสายพันธุ์ที่มารวมตัวกันเพื่อวัตถุประสงค์อะไรบางอย่างเท่านั้นเอง นั่นแหละคือเหตุผลที่ว่าทำไมพวกเราถึงเรียกมันว่าองค์กรล่ะ เพื่อให้ตรงกับความหมายในภาษาของพวกคุณ แต่ว่าในภาษาของพวกเรานั้น มันคือวัตถุประสงค์อันศักดิ์สิทธิ์ รูปธรรมชีวิตที่มารวมตัวกันแต่ละกลุ่ม จะมีวัตถุประสงค์อันศักดิ์สิทธิ์ของตัวเองอยู่ ซึ่งรูปธรรมชีวิตกลุ่มที่เธอกำลังติดต่อสื่อสารด้วยอยู่ในตอนนี้ ก็คือคนของเธอเอง และพวกเราก็มีวัตถุประสงค์อันศักดิ์สิทธิ์ด้วย ซึ่งรับมาโดยตรงจากเดอะซอร์ส แต่ก็มีรูปธรรมชีวิตกลุ่มอื่นๆด้วยเหมือนกันที่ได้รับวัตถุประสงค์อันศักดิ์สิทธิ์มาจากเดอะซอร์สด้วยเหมือนกัน แต่พวกเขาก็จะมีภารกิจที่แตกต่างจากเรา และเพทริเซียก็จะต้องติดต่อสื่อสารกับทุกๆรูปธรรมชีวิตที่อยู่ในกลุ่มนี้ด้วย ซึ่งก็จะเหมือนกับคุณเองนี่แหละ ที่จะมีกลุ่มของรูปธรรมชีวิตที่กำลังทำงานร่วมกับคุณอยู่ในงานสะกดจิตบำบัดของคุณ ซึ่งมันก็จะไปทำให้เกิดคลื่นความสั่นสะเทือนทางพลังงานขึ้น ที่จะไปดึงดูดผู้คนที่ทำงานอยู่ในระดับพลังงานเดียวกัน หรือคลื่นความสั่นสะเทือนเดียวกันให้เข้ามาทำงานร่วมกับคุณ ก็ยังไม่จบนะคะ เดี๋ยวติดตามตอนต่อไปนะคะ ขอบคุณท่านคุรุทุกท่านที่เข้ามาฟังและติดตามนะคะ ขอให้ได้ประโยชน์สูงสุดจากทุกๆคลิปนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ